หูฟังเดนอนเอ็กซ์ไซส์ฟิก
มาดูอาหารของทั้งสองทีมครับ ปูผัดพริกไทยดำของพัสเตอร์นิกมิล่าแล้วก็เอมิครับแหมจัดจานซะอย่างขึ้นเหลาเลยอะ ส่วนทางด้านนี้ครับปลาเก๋าทอดขมิ้นของจูนโซเอนจอยแล้วก็ตาลครับ โอ้โห สีสันน่ากินจริงๆ
และนี่ก็คือ 2 เมนูของ 2 ทีมจ้า
ส่วนรสชาติเนี่ยโมจะเป็นคนชิมค่ะ
โนจ้าศึกเชฟกระทะลั่นทั้งที ต้องไม่ชิมกันเอง
ค่ะ
เราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญในการทำอาหารนะคะ มาชิมให้เรา
โอ้โห
เอาเป็นว่าขอเชิญยายปุ้ยและพี่เกาะเจ้าของร้านครัวลันตาใหญ่ ที่ให้พวกเราไปทำอาหารเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะชิมอาหารนะคะ เดี๋ยวให้ทั้งสองทีมเขา present เมนูอาหารของตัวเองก่อนนะคะ
พี่โจ
โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ
เนื้อปลานะคะต้องสดอยู่แล้วกรอบนอกนุ่มในแน่ๆ
ล้างสะอาดแน่นอน
แน่นอนค่ะรามด้วยเกลือนะคะส่วนน้ำจิ้มค่ะ ทั้งสองคนเป็นคนอธิบายเลย
ตอบโจทย์พี่โซน้ำจิ้มบอกเลยว่า
แซ่บไหม
แซ่บ
น่า
พูดเลยว่ายิ่งกว่า 5 ดาว
เดี๋ยวอย่าโมเยอะ
นี่ปูผัดพริกไทยดำบอกเลยว่าปูเนี่ย
ปูไทย
ไปไม่ถูกเลย ปูของเรานี่ยังแบบสดๆอยู่เลยยังแบบเป็นตัวๆอยู่เลย แล้วนี่เราใส่ใจในเรื่องสุขภาพ
ใช่
ปูผัดพริกไทยดำ
หน้าแบบ
ไทยดำเต็ม
เดี๋ยวช่วยเอากล้องนะคะ ไปที่หน้าน้องด้วย
พริกไทยดำ
หน้าน้องแบบ
นี่ฉันว่านะ เลิกโม้แล้วให้ยายปุ้ยกับพี่เกาะเป็นคนชิมดีกว่าแล้วเป็นคนตัดสินดีไหม
ได้ครับ
มาถึงเวลาที่ให้ยายปุ้ยกับพี่เกาะชิมแล้ว
เดี๋ยวหนูตัก
จูนอะไรขนาดนั้น
อันนี้ตัก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ค่ะเดี๋ยวตักให้คุณแม่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้พี่
เมนูแรกนะคะ
เอาอีก
เอาตรงปลาไม่เสียว เสียวตรงน้ำจิ้มเนี่ยแหละ
แตกต่างจากที่เคยกินไหมคะ
รสชาติใช่ไหมคะ
ค่ะมันไม่ดี
ใกล้เคียงค่ะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงค่ะ เพราะว่ามันความเป็นปลานี่คือมันสดอยู่แล้วนะก็เพียงแต่ว่าอาจจะรสชาตินิดหน่อยรสชาติที่ว่ามันอ่อนลงนิดนึงค่ะแต่ว่าก็คืออร่อยค่ะ
ก็เหมือนกันค่ะคือรสจืดไปกว่าของที่เค
ยรับประทาน
ที่เคยทานมานิดนึง
ค่ะจานต่อไปดีกว่า
ค่ะจานต่อไปคือ
ปูผัดพริกไทยดำค่ะ
เนื้อปูหวานค่ะ
ให้กินเนื้อปู
หวานเครื่องนี้ก็เหมือนกันคือความเข้มข้นน้อยไปนิดนึงความเค็มหรือว่าความกลมกล่อมมันอ่อนลงนิดนึงค่ะไม่หวานเกินไปอร่อยค่ะ
และตอนนี้นะคะถึงเวลา
ตื่นเต้นมาก
เราจะมาตัดสินแล้วค่ะว่าพี่กอดและยายปุ้ยเนี่ยจะให้ทีมไหนเป็นทีมที่ชนะ
เลยนะ
ค่ะ
ให้ปูดำค่ะ
พี่ก็จะให้ปูดำค่ะ
ฮ่าฮ่าอันนี้ไม่เกี่ยวในรายการแล้วใครก็กินก็ได้นะครับเชิญเลย
เลยอ่ะ
อันนี้ไฮไลท์แล้ว
ถ้าเทียบกับความเข้มข้นแล้วก็รสชาติอันนี้ก็เป็น
มันโดดขึ้น
กาโดดกว่าอยู่นิดนึงค่ะ
และเมนูที่ชนะขาดลอยเลยนะคะได้ไป2คะแนนนั่นคือเมนูของ
ปูผัดพริกไทยดำ
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณยายปุ้ยแล้วก็พี่เกาะมากๆเลยที่ให้เกียรติมาชิมอาหารฝีมือน้องๆค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณดีโอไทม์ศรีรายาเกสเฮาส์และเฟสเฮาส์ลันตาค่ะ
ร้านอับสลาและครัวลันตาใหญ่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเราได้มาเล่น mission กันในวันนี้ค่ะ
และที่สำคัญเลยนะคะที่ขาดไปได้เลยค่ะนั่นก็คือลันตาแคชรีนาบีชรีสอร์ทนะคะที่พักสไตล์ไทยและบังกะโรให้พวกเราเนี่ยนอนพักหลับสบายกันตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และไม่ใช่แค่ที่พักสบายนะคะ ที่นี่รีสอร์ทเขายังอยู่บนหาดพระแอะอีกด้วยทำเลดีๆสวยๆ บอกเลยว่าความสะดวกครบครันค่ะ
และนี่ได้ข่าวว่ามีนวดที่สระว่ายน้ำนี่ว่าเสร็จจากนี้ก็จะไปนวดชิลๆก่อนนอนอ่ะ
โอ้เรียกได้ว่าใครที่มาเกาะลันตาเนี่ยถ้ามาพักที่ลันตาแคชชูริน่าบีชรีสอร์ทเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ แต่เพื่อนๆนะคะสามารถติดตามพูดคุยกับพวกเราต่อได้ที่ IG strawberrytv ค่ะ
และ Facebook Fanpage Strawberry Krubcake ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ พวกเรา
Strawberry Krubcake
และก็ต้องขอขอบคุณจังหวัดกระบี่ครับ ที่ให้เราได้มาเที่ยวพักผ่อนชิลๆใครอยากจะมาเที่ยวต้องมาที่นี่เลยครับ กระบี่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลากหลาย สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนนี้ครับ กระบี่ Green Season สวรรค์นักท่องเที่ยวไทย
อยากจะร้องเพลงให้เธอฟัง เพื่อจะทำให้ทุกอย่างมีความหมาย วันพรุ่งนี้ไม่อาจจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร อยากจะขอให้เธอแค่เดินออกไปเปิดประตู เราจะเริ่มเดินทางวันนี้ เมื่อเวลาที่ผ่านทุกๆนาทีไม่รออะไร เริ่มเดินไป ออกไปดู จึงได้รู้ว่าไกลแค่ไหน เมื่อมีความฝันอยู่นี่แล้วในใจ ไม่ว่าเธอจะฝันอะไร ก็ไปด้วยกัน